อันนี้เนี่ยคือข้าวเหนียวมะม่วง แล้วไม่ธรรมดาเราใส่ไอศครีมที่แบบหอมกะทิควันเทียนเข้าไป
อันนี้กะทิใช่ไหมครับกะทิคอนเทียน
ทูกินทีละลูกให้ดูเลย
ชิมเลยชิมชิมต้องติด
นี่กินหมดถ้วยนี่ไข่แข็งเลยนะ
ไข่แข็งครับพี่เลี้ยง <laughs> ความหลากหลาย
ถ้าชอบแบบว่ามาแล้วถ้วยเดียวจบก็คือใส่ทุกอย่างเลยทรงเครื่องไปเลยกล้วยตากมีทั้งมันเชื่อมสับปะรดเชื่อม
โอ้ เออ
ลูกชิดถั่วดำข้าวเหนียว
ไอศครีมร้อนๆแบบนี้
เย็นหรือร้อน
เย็นเย็น
<laughs> อากาศร้อนๆไอติมเย็นๆถูกต้องเนี่ยครับทับทิมกรอบสลิ่มพี่แดงเนี่ยถ้านึกถึงหาดใหญ่นี่คือ
เย็นเย็นถูกต้อง ครับ
number one
number one แน่นอนการันตีครับ
นะ สวัสดีครับที่นี่รายการละละลายละลายลิ้นครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพามาลิ้นละลายกันกลางเมืองหาดใหญ่เลยนะฮะอยู่ตนถนนคลองเตยหรือเรียกว่าละไม้สงเคราะห์นะครับใกล้ๆโชคดีแต่เตี้ยมจะมีร้านขนมหวานอยู่ซึ่งเป็นขนมหวานที่ number one อันดับหนึ่งของหาดใหญ่ถ้ามาหาดใหญ่อยากกินของหวานนะฮะอยากกินสลิ่มกินทับทิมกรอบกินไอศครีมกะทิอบควันเทียนที่หอมๆนะฮะนี่คือร้านทับทิมกรอบพี่แดงในตำนานนั่นเองนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับขอเชิญแขกนะครับของ อี พี ที่ สามสิบแปด เลยนะครับขอเสียงตบมือต้อนรับ พี่โบ๊ทนะครับสวัสดีครับพี่โบ๊ทคร
ตึง สวัสดีครับพี่เตี้ยงครัับสวัสดีคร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 ับ
บพี่โบ๊ทนะครับ อ่าพี่โบ๊ทนะครับซึ่งแบบพี่โบ๊ทนี่เราสนิทกันในพสบจชตนะครับ
สวัสดีครับ ครับ ถูกต้องครับครับผม
แล้วก็พี่โบ๊ทเป็นผู้บริหารนะครับพฤกษา
ครับ มันนี่
มันนี่นะครับซึ่งตอนนี้มีไปหลายสาขามากพี่โบ๊ทโอ้โห
แปดสาขาครับทั่วสงขลาครับพี่พี่เตี้ยงครับ
ทั่วสงขลาแล้วก็มีหลายอำเภอเลย
ทั่วสงขลาครับ หลายอำเภอเลยครับหลายอำเภอ
แหมแจ๋วตอนนี้เป็นเป็นไงบ้างพี่โบ๊ท
ธุรกิจโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับเราเข้ามาตรงนี้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการปล่อยสินเชื่อ
ครับ อ่า อย่างสมเหตุสมผลเนาะ
ให้ ถูกต้องครับตามมีกฎหมายรับรองเรียบร้อยครับ
อืมเยี่ยมเลยอย่างนี้ก็คือว่าไปลงรับนำที่เราก็ใช้บริการได้อย่างสบายใจ
ครับ ถูกต้องครับมั่นใจในคุณภาพได้ครับ
มีรถผ่านเสียงดังแต่น่าจะโอเคเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนถ่ายรายการมีน้องหมาวิ่งเห่ากันสามสี่
เฟี้ยวไปนิดนึง ธรรมชาติสุด
อืมเรียวมากนะพี่โบ๊ท
ๆครับ
วันนี้เรามาที่นี่เพราะว่าเราสองคนชอบร้านพี่แดงเพราะอะไรบ้าง
ถูกต้อง
พี่โบ๊ท
ทับทิมกรอบกับสลิม
เด็ดมาก
น้ำกะทิ
สุดยอด
โอ้โหหอมมากๆมีไอติมใช่
และยังมีไอติมที่แบบเรารักอีก
โอ้โหไอติมนี้ต้องต้องต้องชิมต้องพาท่านผู้ชมมาชิมครับ
ครับ ใช่เดี๋ยวเราไปกินของเมนูอร่อยรอเราอยู่แล้วเพื่อนๆไป
Let's go
ไป let's go
สวัสดีค่ะร้านทับทิมกรอบพี่แดงค่ะยินดีต้อนรับนะคะมาทานได้ค่ะ
แม่เต็มโต๊ะเลยพี่โบ๊ทเนี่ยแล้วเราก็จะมากินของอร่อยของร้านทับทิมกรอบพี่แดงนะครับ
ครับผม ครับ
นี่นี่เรียกจริงๆร้านเขาชื่อถ้าใน Google คือพี่แดงแต่เราเรียกเจ๊แดงจนตั้งแต่เด็ก
พี่แดง ครับ ครับ
นะฮะแล้วเพื่อนๆครับร้านทับทิมกรอบเนี่ยไม่ได้มีแค่ทับทิมกรอบกับสลิมพี่โบ๊ท
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วก็มีไอศครีมนะไอติมข้าวเหนียวมะม่วงนะครับอกร่องโอ้ยอันนี้หวานอร่อย
น่ากิน น่ากิน
แล้วก็มีไอติมทรงเครื่องแล้วก็มี banana split <laughs> ก็คือไอติมไข่แข็งอ่า
แหม ไข่แข็งไอติมไข่แข็งครับ
ไข่แข็งแล้วก็กล้วยหอมเติบๆนะครับเพื่อนๆอันนี้พี่โบ๊ทบอกก่อนเลยอันนี้ของโปรดพี่โบ๊ทใช่ไหม
ของโปรดพี่โบ๊ทเลยครับ อันนี้ของโปรดของโบ๊ทเองนะครับ
มีอะไรยังไงบ้างอ่ะ
อันนี้คือทับทิมกรอบกับสลิม
อ่า
เป็นของดังของทางร้านเลยครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับนะมีทับทิมกรอบ
โอ้ยน่ากินมาก
มีสลิม สลิมนี้ทำเองนะครับ
ครับ
ทับทิมกรอบก็ทำเองนะครับ แล้วยังมีแห้วให้ด้วย
เอ้า
บวกกัน สุดท้ายแล้วที่เด็ดที่สุดคือน้ำกะทิ
อ่าชิมชิมชิมอืม
น้ำ อืม ต้องบอกเลยว่าหอมมาก มันมีกลิ่นเทียน ท่านผู้ชมครับ มีกลิ่นเทียนนิดหน่อย
ใช่เป็นแบบอบควันเทียนแบบ
มัน อบหวานจริงๆ
สูตรดั้งเดิมเพื่อนๆอืมนี่อร่อยเนาะ
ไม่หวานเกิน ไม่หวานเกินนะพี่เตี้ยง อร่อย อร่อย อันนี้
อ่ะกินต่อกินต่อพี่โบ๊ทอืมนี่ก็
กินต่อ
<laughs> เห็นเขากินเราก็กินต่อเลย
กินต่อกันเลยดีกว่า
อันนี้เป็นจานโปรดผมเพื่อนๆอันนี้เนี่ยจะบอกว่าสมัยก่อนแล้วเนี่ยย้อนหลังไปแบบหลายสิบปีที่แล้วที่เรากินที่ยังอยู่สาขาหน้าวิริยะเทียนพี่โบ๊ทเขาจะมีเฉพาะสลิมทับทิมกรอบซึ่งเป็นน้ำกะทิแบบอบควันเทียนของเขาแต่ว่าพอย้ายมาสาขานี้เขาก็จะทำไอติมด้วยซึ่งแบบมีความหอมกะทิอบควันเทียนเช่นกันเนาะ
ครับ ครับ อือฮึ เพิ่มเติมเมนู
ถูกต้องพอก็ทำมาอย่างนี้ปุ๊บก็สามารถ
เพิ่มเติมเมนู
create ได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทรงเครื่องเอามาราดไข่แดงนะฮะไข่ไก่แดงแล้วก็เอาไปกินกับข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วง ซึ่งเป็นของที่อร่อยอยู่แล้วข้าวเหนียวมะม่วง
แล้วเพื่อนๆเมนูเยอะมากที่นี่
มาก เยอะจริงๆครับ
เยอะมากนะครับมีเยอะจริงๆแต่ว่าอันนี้คือไฮไลท์แบบจริงๆคือไฮไลท์ที่เรา
เยอะจริงๆ
love
ใช่ ที่เรา love คือที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ต้องขอย้ำเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด
ถูกนี่กินทีละลูกให้ดูเลย
ชิมเลย ชิม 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 <laughs> ชิมกันหน่อย
อืมเพื่อนๆไอติมหอมแล้วได้ความหอมละมุนของไข่แดงนะเพื่อนๆรวมกับกล้วยหอมที่สุก
อร่อย หอมจริงๆอร่อย
พอไหม อืมอ่ะพี่โบ๊ทชิมไข่ลูกนี้ดูหน่อยเอาไม่ใช่ชิมไข่ชิมไอติม
ไอติมไอติมไอติมไข่แข็ง
ถูก
จะต้องติด
นี่กินหมดถ้วยนี่ไข่แข็งเลยนะ
ไข่แข็งครับพี่เตี้ยง <laughs> ต้องติดกล้วยนิดนึงด้วยนะครับ
อ่าต้องติดกล้วยด้วยนะ
อืม
จะได้อารมณ์แบบไอติมกะทิ banana split เบาๆอืมถูก
อืม อร่อยหอมหอม
จานต่อไปพี่โบ๊ท
ครับ
เนี่ยอ่ะให้พี่โบ๊ทชิมด้วยพี่ชิมด้วย
อ่ะ
อันนี้เนี่ยคือข้าวเหนียวมะม่วงแล้วไม่ธรรมดาเราใส่ไอศครีมที่แบบหอมกะทิควันเทียนเข้าไป
กะทิกะทิใช่ไหมครับกะทิคอนเทียนอ่ะลองขอลองดูสองสองก่อนนะครับสอง
ถูก อืม
อืม
เด็ดไหม
เรื่อง เยี่ยมมาก
ใช่ไหมยิ่งหน้านี้พี่โบ๊ทเป็นหน้าที่มะม่วงเริ่มมาแล้วมะม่วงสุกอร่อยหอมแล้ว
ถูก มะม่วงก็หวานพอดีตักไอติมอีกที่มีความเป็นกะทิออกเค็มๆนิดหน่อยยิ่งเยี่ยมเลยครับ
ใช่
ร้อนๆแบบนี้นะพี่เตี้ยง
สบายมากเลย
นี่คือหนึ่งเมนูที่แนะนำเลยครับ
ต้องมาต้องมาแล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยนะเมื่อกี้อ่ะเขาราดกะทิข้างบน
ต้องมา ครับ
แบบเยิ้มๆเลย
เป็นไงพี่เตี้ยง
อร่อยมากข้าวเหนียวที่นี่นุ่มสุดๆพี่โบ๊ทกินดูตัวอ่ะกินดู
เหมือนข้าวเหนียวแก้วเนาะใช่ไหมข้าวเหนียวแก้วไหม
อารมณ์เหมือนกับข้าวเหนียวมีความนุ่มความหอมเหมือนข้าวเหนียวแก้วที่ยะลาอย่างนั้นอ่ะ
อืมนี่แกก็น่าจะทำเองด้วยเหมือนกันไหมพี่เตี้ยง
ทำเองทำเองเพ
อืม อืม อืมจะกินแยกฝั่งซ้ายก็เยี่ยมมามิกรวมก็ยิ่งเยี่ยมเข้าใหญู่
ถ ก นี่เวลามากินนะพี่โบ๊ท
ครับ
ไม่ได้กินแค่จานเดียวถ้วยเดียวนะ
ครับ
เวลามากินเนี่ยกินอันนี้ก็กินอันนี้ก็กินอันนี้ก็กิน
ขอหลายๆถ้วย
มิกกันไป อร่อยมาก พี่แดงฝีมือไม่เคยตกเลย
ไม่ตกไม่ตก
อร่อยมายี่สิบสามสิบปีก็อร่อยแบบนี้
จริงจริงจริง ตั้งแต่สมัย วัยรุ่น ติดตามมาตลอด
วัยรุ่น รุ่นคุณหรือรุ่นป้า
แต่เป็นสุดท้ายเป็นไงพี่เตี้ยงอันนี้
อ่านี่คือไอติมสำหรับว่าเพื่อนๆที่ชอบเครื่องเยอะๆ
ครับ
อ่ามีทั้งกล้วยตากมีทั้งมันเชื่อมสับปะรดเชื่อมลูกชิดถั่วดำข้าวเหนียว
ชอบความหลากหลายนะครับชอบความหลากหลาย
สลิมทับทิมกรอบ ถ้าชอบแบบว่ามาแล้วถ้วยเดียวจบก็คือใส่ทุกอย่างเลยทรงเครื่องไปเลย
โอ้ เออส่งเครื่องไปเลย
อ่าทรงเครื่องเท่าไหร่นะ คือกินไม่เคยเช็คราคาปกติเขามีว่าถ้าไอติมเนี่ยเลือกหมวด A ใส่สองอย่างเนี่ยเลือกมาเลยทั้งหมดสามสิบบาท
อ๋อมีเป็นหมวดหมวดแบ่งมาด้วย
ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นหมวดสองพวกของที่แบบแพงหน่อยแปะกล้วยทับทิมพุทรา
ครับ อ่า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 
ก็จะใส่สองอย่าง สี่สิบถึงห้าสิบ แล้วแต่จะโหลด
อ๋อ โอเคของเราได้จัดเต็มมาเลยนะครับเนี่ย
อืม ใช่ แต่ว่าแบบใส่โหลดขนาดนี้ก็คือ สี่สิบห้าสิบเอง
ครับ
อ่ะ กินต่อ อื้อหือพี่โบ๊ท
ขอชิมด้วยนี้เป็น
เยี่ยมเลย แล้วปกติเนี่ยพี่โบ๊ทชอบกินไอ้นี้ไหม ข้าวเหนียวไอ้กล้วยกล้วยตาก
กลิ่นครับกลิ่น
กล้วยตากนี้กินเลย นี่มีหนึ่งลูกผมชอบมาก
ขอชิมแล้วนะพี่เจนนะครับ
เอาเลยครับ <laughs> มีหนึ่งลูก เดี๋ยวไปซื้อมา
อือหือ
เป็นไง
ดี
texture ดีไหม
ดี
กล้วยตากเขา texture ดีมาก
อืม
โอ้นี่เพื่อนๆนี่มีสับปะรดด้วยสับปะรดเชื่อมที่นี่อร่อยผมชอบ
อ๋อสับปะรด
มันตัดความเลี่ยน
อ๋อนี่คือสับปะรดใช่ไหมครับสีเหลืองๆอืม
อืมสีเหลืองนี่คือสับปะรด
อืม
อืมแล้วก็สับปะรดเนี่ยเดี๋ยวต้องบอก สับปะรดเนี่ยสับปะรดเป็นของที่ไหนนะ ศรีราชาหรือเปล่า อ่าสับปะรดเชื่อมศรีราชามีชื่อเสียง
ครับ
นี่ไม่ได้ใช้แบบที่แบบกระโหลกกะลา
กะโหลกกะลาไม่ใช่ไม่ใช่
อืม อืมพอพูดแล้วพอมีคำว่าศรีราชา
อืมต้อง
ต้องมากิน
ต้องตักเพิ่มทันที ขอลองอีกคำ
<laughs> นี่ นี่นี่พี่เจียงก็ตักจะหมด
ขอลองดูด้วยเลย
อืม งดชิมดู
อืม
คือมันศรีราชาเนี่ยสบไอสับปะรดเขาอะ หอมพอดีแล้วก็หวานเนี่ยพอดีไม่ได้หวานแบบบาดคอนึกออกไหม
อืม
อืม
เยี่ยมโดยรวมถือว่าเยี่ยมเยี่ยมจริง
เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม คือเนี่ยที่เขาเปิดตั้งแต่แบบเก้าโมงเช้าเนี่ยจนถึงสามทุ่มได้แบบตั้งสามมื้อเลยนะแต่ผมคิดว่าที่เวลาที่ฟินที่สุดที่มากินแบบของพี่แดงนะก็คือแบบกลางวันเพราะว่า
ๆครับ กลางวัน
อร่อยเย็นมีไอติมเหมาะกับอากาศร้อนบ้านเราตอนนี้
ถูก ถูกใช่พี่เตี้ยงใช่
ใช่ไหม อืม
คู่คู่กับ คู่กับหาดใหญ่แน่นอน
ใช่
ไอศครีมร้อนๆแบบนี้เย็นเย็น
อืม เย็นหรือร้อน
เย็นเย็น
<laughs> อากาศร้อนๆไอติมเย็นๆถูกต้องแล้วก็อาใช่นี่เป็นมุก
เย็นเย็นถูกต้องมุกครับท่านผู้ชม
<laughs> ซึ่งร้านพี่แดงเนี่ยครับทับทิมกรอบสลิ่มพี่แดงเนี่ยจะบอกเลยว่าถ้านึกถึงหาดใหญ่นี่คือ
ครับ
number one
number one แน่นอนการันตีครับ
นะ สุดยอดแล้วเพื่อนๆแล้วผมกับพี่โบ๊ทจะกินต่อนะฮะไอ้สี่ถ้วยที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวจบหมด
ขอหมดก่อนขอหมด
เนาะ และ อี พี หน้านะผมจะพาไปไหนนะเพื่อนๆเดี๋ยวติดตามนะครับแล้วกับแขก คนไหนจะพาไปกินร้านไหนแต่เด็ดแน่นอนมันเด็ดทุก อี พี อยู่แล้วพี่โบ๊ท
แน่นอน
นะครับแล้วผมวันนี้ลาไปกับพี่โบ๊ทก่อนนะครับเพื่อนๆกินก่อนกินก่อนบ๊ายบายนะคร
กินก่อนบ๊ายบายครัับ
บ